Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. เฮ้ยสไปเดอร์แมนขอให้นายเนี่ยมีพลังใยแมงมุมที่แข็งแรง ขอให้นายมีพลังเหมือนทอนะ
ขอให้ศัตรูเหล่าร้ายไม่สามารถทำอะไรนายได้เลยแม้แต่ตัวเดียวสุดยอด
สุขสันต์วันเกิดขอให้เจอคนรัก
เฮ้ย แม่สไปไม่ได้เลยนะนี่ อ่ะ Happy birthday to you เป่าเลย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 เป่า เป่าสิ เป่าสิไอ้โหสไปเป่าสิวะ
ออกแรงหน่อย
ออกแรงหน่อย
เป่า
เป่าอีก
โอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
เป่า
โอ้
เฮ้ย
ครับ
อะไรวะ
ไม่เป่าเลยอ่ะ
ที่แกบอกไม่อยากจัดงานวันเกิดก็เพราะอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย ฮะฉันไปดีกว่าขอให้มีความสุขเว้ยไปปึ๊บ